สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูพินิจจะพาพวกเราไปชมวิธีการทำตุงใยแมงมุมกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำกันที่บ้านผามอกตำบลต้าผามอกอำเภอลองจังหวัดแพร่นะคะ ซึ่ง ชาวบ้านนะคะมีความเชื่อในเรื่องของการนำตุงใยแมงมุมเนี้ยมาป้องกัน พูดผีพยันตรายต่างๆ แล้วก็นำตุงเนี้ยเข้าสู่พระธรรมด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเรามาชมวิธีการทำตุงใยแมงมุมกันค่ะ
ขั้นตอนที่จะทำตุงใยแมงมุม เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์หนึ่งคือไม้ ไม้นี่ก็มีความสำคัญมากก็คือ ดูก่อนว่าเราจะต้องการไม้ยาวขนาดเท่าไหร่ อย่างที่เป็นตัวอย่างอยู่นี้ก็เป็นไม้ 3.5 ตัว 3 นิ้ว 3 นิ้วครึ่งคือ 3.5 ขั้นตอนแรกก็มาทำตรงนี้คือทำแบบ 3.5 ก่อนแล้วก็มาขีด อันนี้คือความสะดวกสบายในการทำ อันนี้ก็แบ่งครึ่ง อันนี้นิ้วครึ่ง3.5 นี่ก็อยู่ที่ก็แบ่งครึ่งเลย 3.5 เรามาแบ่งครึ่งก็ประมาณนี้เขียนแบบไว้แล้วประมาณนี้ แล้วก็เอาไม้ตัวที่สองมา ประมาณนี้ประมาณนี้เหมือนกันประมาณนี้ หลังจากนั้นเอาไม้ทั้งสองอย่างนี้มาคู่กัน มาตรงนี้ตามที่เห็นแบบนี้ก็ใช้กาวร้อน แต้ม กาวร้อนแต้มลงไป แล้วก็ ดูให้มันตรงๆกัน ประมาณนี้ ก็จะได้ไม้ประมาณนี้ได้ไม้ประมาณนี้ ประมาณนี้ถ้าเราชอบแบบไหน มีความยาวต้องการความยาวขนาดนี้ต้องการความยาวขนาดนี้แล้วก็ ใช้ไม้ยาวไปตามปกติก็คือใช้รูปแบบเดียวกันใช้รูปแบบเดียวกันคือ แตะตรงนี้แล้วก็แบ่งครึ่งไม้ยาวก็แบ่งตามนี้อย่างสมมุติไม้10 นิ้วก็แบ่งครึ่งครึ่งห้าแล้วก็เอาตรงนี้มารวมกันอย่างนี้ มันก็จะแบ่งได้ครึ่งนึงอันนี้ก็ประมาณนี่ 3.5 แล้วก็แบ่งครึ่งนึงเหมือนกันก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็น ลักษณะไม้แบบนี้ ตุงใยแมงมุมแบบ3 ขา 3 ขาก็จะได้6 ขาเนี่ย3ไม้ก็ได้6 ขาอันนี้ลักษณะแบบนี้ก็คือ จะมีแม่แบบอยู่ตรงนี้ อันนี้เริ่มต้นคือขีดตรงนี้ก่อนแบ่งครึ่งก่อนเนี่ยเขียนในแบบนี้ก็เขียนแบบนี้ แบ่งครึ่ง ใช้มา3ชิ้น อันนี้ก็แบ่งครึ่ง ตรงนี้ แล้วก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งหมดละ3ไม้ได้3ไม้ เริ่มต้นวางตรงนี้เลยมีเขียนแบบไว้แล้วไว้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจุดศูนย์กลางแล้วก็ใช้กาว กาวปุ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้มาดูไอ้สีปากกาตรงนี้ ให้ตรงกันตรงนี้ ตรงนี้ ปุ๊บ ได้แล้วอาจจะเอียงๆนิดนึง แต่ว่าจริงๆเราต้องให้ตรงเรามันไม่ออกไม่ได้แล้ว ประมาณนี้ อันนี้ก็ใส่ไปก็ประมาณอ้าวผิดแล้ว ต้องใส่ตรงนี้ต้องใส่กาวตรงนี้ ใส่กาวตรงนี้ แล้วก็เดินดูตรงนี้ตรงนี้ให้ตรง แล้วตรงกลางให้ตรงแล้วก็ตรงนี้ก็ประมาณ นี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นลักษณะแต่ระวังกาวอย่าเอามือไปแตะแตะปุ๊บมันก็จะติดมือเรามันจะติดมือเรา เลยก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้ ลักษณะแบบนี้ถ้าสมมติได้ลักษณะแบบนี้แล้วหลังจากเราถัก ไหมพรมไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นหกเหลี่ยม แล้วถ้าสมมติว่าไม้ตัวนี้ถักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเราอยากให้มันมีสีสันมากขึ้น ตรงไหน รูปดอกอยู่ตรงไหนแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ก็เพิ่มสี1 2 3 4 5 6เนี่ยแล้วแต่เราจะเลือกเอา มี5 6สีแบบนี้ประมาณนี้1เตรียมอุปกรณ์ที่จะมาใช้ Tung ใยแมงมุมมีไม้ เตรียมไม้ ขนาดเล็กและขนาดใหญ่อันนี้ก็ประมาณ3นิ้ว ประมาณ3นิ้วใส่แบบนี้แล้วก็อันนี้ ขนาด3นิ้วเหมือนกันแต่ว่าใส่3ไม้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นี่ใส่2ไม้ก็เป็นลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นก็ เตรียมอุปกรณ์อันตัวใหญ่ขึ้นมาก็ขนาดนี้ อันนี้3ไม้ อันนี้ก็2ไม้ เป็นลักษณะแบบนี้ และทีนี้ก็ทำพิธีการเริ่มต้นที่จะทำ Tung ใยแมงมุม ก็มีเริ่มต้นด้วยการเริ่มถัก จะทำแบบช้าๆก่อนนะทำแบบช้าๆเริ่มต้น จับ แบบนี้ให้แน่น แล้ว ดึงได้มาอย่างนี้ได้ไหมพรมเนี่ยดึงได้ไปแบบนี้ หนึ่งรอบละนี่ครบนับดู1 2 3 4 5โอเค5แล้วก็ หันไปแบบนี้1 1 2 3 4 5เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ วนไปทางนี้วนไปทางนี้ด้านนี้ ไปแบบช้าๆอ่ะด้านนี้ ด้านนี้ ไปด้านนี้ ไปด้านนี้ เดินหน้าอย่างเดียวห้ามลอดถ้าลอดแบบนี้ผิดถ้าลอดแบบนี้ผิดต้องเดินหน้าเดินหน้าเดินไปอย่างนี้แล้วก็เดินข้ามแล้วก็ ลอดไปอย่างนี้ เดินไปอย่างนี้ก็ไปเรื่อยๆ ต่อไปนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีละวิ่งไปขนาดนี้แล้วก็วิ่งก็คือตัด นี้มีแบบ2ชนิด ชนิดที่ไม่ต้องใช้กาวร้อนหรือว่า ใช้กาวร้อนถ้าไม่ใช้กาวร้อนใช้อย่างนี้ แบบดูช้าๆเลยทำอย่างนี้ แล้วก็ดึง ปิดแค่นี้เอง ปิดแค่นี้ แค่นี้แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็กาวร้อนใส่สักหน่อยนี่สมมติกาวร้อนประมาณนี้ นิดนึง แล้วก็ กรรไกรตัด ตัดปุ๊บแล้วทีนี้เราก็จะมาเพิ่มสีอะไรเอาสีชมพูเข้ม ชมพูเข้มก็เดิน เดินอย่างนี้วนไปอย่างนี้ก็เดินต่อ เดินได้เหมือนเดิม อันนี้เป็นสีที่สองเดินได้เหมือนเดิม เป็นอย่างนี้ ทั้งหมดนี้จะใช้5สี1 2 3 4 5จนกว่าจะเต็มอันนี้สีที่สองละเป็นสีชมพูการใช้สีนี้แล้วแต่เราจะใช้สีอะไรชอบใจแบบไหนก็ ใช้แบบนั้น แล้วแต่ใจเราจะชอบสีอะไร แบบอ่อนหวานหรือเข้มข้นหรือยังไงก็แล้วแต่แล้วก็ เลือกที่จะใส่ ประมาณนี้ พิธีการขั้นตอนสุดท้ายที่จะมา ใส่ เครื่องอะไรนะ ลูกปัดตรงนี้ลักษณะแบบนี้ นี่ลักษณะลูกปัดแบบนี้จะใส่ เหมือนกันอันนี้ก็การผูกก็เป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้กำลังผูกอยู่ อันนี้ก็ลักษณะแบบนี้ก็ผูก ขั้นตอนสุดท้ายประมาณนั้น นี่แหละ นี่เป็นลูกปัด อันนี้ก็จะให้ดูตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆอันนี้ก็คือลักษณะแบบนี้ อันนี้คือลูกปัดลักษณะแบบนี้ ดูเพื่อความสวยงามก็มีกระดิ่งด้วยประมาณนี้นี่กัน นี่เป็นขั้นตอนเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะดูเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนสุดท้าย นี่ช่วงสุดท้ายของการทำตุงใยแมงมุม ประมาณนี้ ประมาณนี้การ ใส่ กระดิ่งนี่กำลังใส่ ประมาณนี้แล้วก็ ใส่ลูกปัดใส่สองข้าง ใส่สองข้าง อันนี้ลูกปัดนี่ก็จะมีหลากหลายสี มีหลากหลายสีที่เราจะเลือกใส่ว่าจะเอาแบบไหนให้ความสวยงามจะมีหลากหลายสีลูกปัดเนี่ยประมาณนี้ ตัวอย่างแล้วก็นี่ก็จะมีตัวแบบตัวอย่างแบบนี้เป็นแบบนี้ นี่ แล้วทีนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะผูกมัดลักษณะแบบนี้ ประมาณนี้ เนี่ยลักษณะนี้นี่ก็ห้อยแบบนี้ ใส่ทุกตัวตัวนี้ก็ใส่ลงมาส่งมาทั้งหมด5ชั้น ลักษณะแบบนี้จะมี5ชั้นลงมา จะมี5ชั้นลงมาแล้วก็ประมาณนี้ โอเคเนาะประมาณนี้ ใส่ ฝั่งหูนี้แน่ใส่ตัวนี้ มันจะมีเสียบเข้าไปเลยมันจะมีรูมันข้างในนั่นแหละ ไปอย่างนั้นก็ได้เอาอย่างนั้น ประมาณนี้ดึงขึ้นมาให้ประมาณพอเหมาะประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ผูกแล้วก็ผูกเดี๋ยวเอากาวใส่เลยก็ได้ผูก ประมาณนี้ นี่คือการตกแต่ง Tung ให้สวยงาม เพิ่มความสวยงามอลังการ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ การทำตุงใยแมงมุมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะคะ ถ้าหากสนใจ เรียนรู้เพิ่มเติมได้ สามารถเข้าไปชมในเว็บไซต์ของกศน.อำเภอลองได้นะคะ แล้วก็หากสนใจ วิชาชีพไหนนะคะ หรือว่าสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของกศน.อำเภอลองก็สามารถ โทรได้นะคะตามเบอร์โทรนี้ค่ะ วันนี้นะคะคุณนิดก็พาพวกเรามาเรียนรู้ในเรื่องของการทำตุงใยแมงมุมแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ